คือคุณครูก็สอนดีมากค่ะ สอนให้เข้าใจ สอนให้เราทำได้จริง
บรรยากาศการเรียนเนี่ยเป็นกันเองนะคะ ครูก็เหมือนจะเป็นกันเองกับเรามาก เหมือนเรียนตัวต่อตัวเลยทีเดียวนะคะ
ครูสอนดีมากๆเลย ก็คืออยากจะแนะนำให้ทุกคนมาเรียน เพราะว่าคุณครูสอนเหมือนสอนตัวต่อตัวค่ะ
วิชานี้รู้สึกเป็นกันเองมากๆเลยครับ คุณครูเป็นกันเองและน่ารักมากๆ
สอนเป็นกันเองมากๆเลยค่ะ
รู้สึกอบอุ่นมาเรียนแล้วได้ความรู้คืออย่างเต็มที่ครูก็จะปล่อยความรู้อย่างเต็มที่
บรรยากาศก็เป็นกันเองค่ะ เพื่อนๆน่ารักอาจารย์ก็ใจดีแล้วก็สอนแบบละเอียดมากค่ะ
สถาบันการสอนนี่นะคะสอนดีนะคะ ครูเป็นกันเอง นักเรียนเป็นกันเองค่ะได้รับความรู้อย่างเต็มที่ไม่ว่าจะเป็นทางด้านปฏิบัติ หรือว่าจะเป็นที่ภาคทฤษฎีก็ตามค่ะ
คุณครูที่นี่น่ารักมาก บรรยากาศไม่กดดัน แล้วก็คุณครูเป็นกันเองเนาะ
คุณครูผู้สอนก็คือมีความเป็นกันเองอะค่ะ เวลาสอนก็คือเหมือนกับว่า คือเขาจะดูว่าเฮ้ย ท่าที่สอนไปเราทำถูกไหม
ครูที่นี่ดี ใจดี เรียนก็สนุกค่ะ แล้วก็ได้ความรู้ด้วย
สวัสดีค่ะ ชื่อไก่นะคะ เป็นนักเรียนมาเริ่มเรียนตั้งแต่ เดือนมกรานะคะ
มาเริ่มเรียนตั้งแต่เดือนมกราใช่ไหมฮะ อันนี้เดือนมีนาก็คือเรียนมาประมาณ 2 เดือนกว่าแล้วใช่ไหมครับ แล้วคุณไก่มาเรียนหลักสูตรอะไรครับบ้างครับเนี่ย
อ๋อ มา คือที่นี่เรียนมา8คอร์สนะคะ
ครับ
ค่ะ คือวิชาแรกที่เรียนคือนวดสวีดิชค่ะ
ครับ
ว่าวันนี้มาทวน
อ๋อ วันนี้มาทวนนวดสวีดิชเหมือนกันใช่ไหมฮะ
แล้วก็มีไทยเท้าอโรมา
ครับ
แก้การนวดน้ำมันตะวันตก
ครับ
หินร้อนค่ะหินร้อนเป็นวิชาแรกที่เคยเรียนและเคยได้ยินชื่อค่ะ
ยากไหมฮะ
สนุกมากค่ะ
เรียนสนุกมากเลยเหรอครับ
มากค่ะเป็นวิชาแรกที่อยากเรียนแต่ไม่เคยได้ยินมาก่อนแล้วมาเรียนที่นี่สนุกมาก
ครับ แล้วตอนนี้ยังจำได้อยู่ใช่ไหมฮะ
จำได้อยู่ค่ะ
แล้วอันนี้นวดสวีดิชที่วันนี้มาทบทวนนี่คือจำได้อยู่ไหมครับ
จำได้อยู่ค่ะ
โอ้โหเก่งมากครับ
ใจดีค่ะ
คุณครูใจดีใช่ไหมฮะนี่กับครูเคกับครูสานี่เป็นยังไงบ้างครับ
โอ้สนุกค่ะครูรักนักเรียนทุกคนค่ะ
ครับ แล้วสอนนี่บรรยากาศในห้องเครียดไหมฮะ
ไม่เครียดเลยค่ะ
ครับ แล้วกับเพื่อนๆนะครับบรรยากาศในห้องเรียนกับเพื่อนๆนี่เป็นยังไงบ้างครับ
โอ้สนุกค่ะเพื่อนๆเป็นกันเองทุกคนเลยค่ะ
ครับ ก็คือเรียนสนุกแล้วก็ลุกนั่งสบายแล้วก็ครูก็ใจดีด้วยใช่ไหมฮะ
ใจดีค่ะครูสอนจนกว่าจะเป็นค่ะ
คุณไก่นะฮะคุณไก่นี่เรียนเพื่อจะไปใช้ประกอบ อาชีพหรือว่าไปยังไงครับ
ตอนนี้คือ เรียนเพื่อจะไป สมัครงานก่อนนะคะ
ครับ
อนาคตข้างหน้าอาจจะมาเรียนเพิ่ม
ครับ
เพื่อจะไปเปิดร้านนะคะ
อ๋อเพื่อจะไปเปิดร้านใช่ไหมฮะอันนี้ก็คือเหมือนเราจะออกไปหาประสบการณ์ก่อนใช่ไหมครับ
อยากไปหาประสบการณ์ก่อน
ครับผมสุดท้ายนี้นะฮะอยากให้คุณไก่ช่วยฝากถึงผู้ที่สนใจอยากจะเรียนที่สถาบันกับเราหน่อยครับ
ก็ถ้าเพื่อนๆคนไหนที่อยากจะมาเรียนหาความรู้หาประสบการณ์
ครับ
ที่นี่แนะนำเลยค่ะ
ครับ
ครูน่ารักทุกคนและนักเรียนเพื่อนๆเป็นกันเองทุกคน
ครับ
เราจะได้ความรู้ที่นี่ ถ้าเรา อยากได้ความรู้เพิ่มเราสามารถกลับมาทบทวนเรียนได้ตลอดเวลา
ครับผม
ระยะ ที่เราว่าง
ครับ
ค่ะ
ครับสำหรับวันนี้ขอบคุณคุณไก่มากนะครับสวัสดีครับ